สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาพูดนะครับว่าประกันแบบออมทรัพย์เหมาะสมกับคุณหรือเปล่านะครับอย่างแรกนะครับเราต้องเข้าใจกันก่อนนะจ๊ะว่าประกันทั้งหมดห้าแบบด้วยกันคือ ช่วยระยะเวลา คุ้มครองตลอดชีพออมทรัพย์บำนาญ และควบการลงทุนครับในประกันทั้งห้าแบบเนี่ยคนไทยชอบสูงสุดนะครับคือแบบที่สามนะครับจากการสำรวจของคปภนะบอกว่าเฮ้ยคนไทยทำตัวนี้มากที่สุดเลยคือประกันแบบออมทรัพย์เพราะอะไรครับคนไทยชอบในเรื่องของการออมนะครับเพราะว่าคนไทยนะครับเฮ้ยเรารู้ว่าเมื่อถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องอะไรครับเลิกงานใช่ไหมครับแล้วต้องมีเงินก้อนก้อนหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยคนไทยจะชอบมากนะครับเพราะว่าเป็นประกันที่เราได้ใช้นะครับมันต่างจากประกันทั่วไปนะครับซึ่งตายแล้วได้ตังค์นะครับเพราะว่าแบบนั้นน่ะเราไม่ได้นะครับลูกหลานเราได้แต่ว่าคนไทยนะครับว่าเฮ้ยฉันต้องได้เงินและต้องมีเงินให้ฉันใช้นะครับในยามแก่โอเคครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าเฮ้ยประกันแบบนี้เหมาะสมกับคุณหรือเปล่านะครับก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าประกันแบบออมทรัพย์มันก็ตามชื่อแหละจ้ะมันเป็นประกันที่เน้นในเรื่องของการออมนะครับอ่าอย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณจะฝากประกันนะครับปีละ สองหมื่น บาทนะครับอ่ามีเงินเหลือปีละ สองหมื่น บาทนะครับแล้วคราวนี้คุณนะครับความคุ้มครองที่คุณจะได้นะในกรณีเสียชีวิตอาจจะประมาณสักสามแสนนะครับเท่านี้เองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณนะครับทำประกันแบบทั่วไปนะครับซึ่งซึ่ง คนน่ะเขาจะเรียกว่าประกันชีวิตอ่ะก็คือแบบตายแล้วได้ตังค์อ่ะอันนั้นในภาษาวิชาการเรียกว่าคุ้มครองตลอดชีพนะครับถ้าคุณทำ สองหมื่น เนี่ยคุณอาจจะได้ความคุ้มครองถึง หกแสนนะครับหรือ เจ็ดแสนนะครับในบางบริษัทนะครับเห็นไหมครับว่ามันต่างกันแต่ว่าไอ้ประกันแบบนั้นไงมันต้องรอตายได้ตังค์หรือถึงอยู่ช่วงเก้าสิบถึงได้จะได้เงินนี่ครับไอ้หกเจ็ดแสนคุณน่ะซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่อั้นไม่ได้ตังค์ใช่ไงครับมันเป็นการประกันที่ทำให้คนข้างหลังแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะทำได้ของตัวเองนะครับคุณต้องทำแบบออมทรัพย์นะครับ ก็ความคุ้มครองก็จะลดลงนะครับประมาณ สอง สาม สอง สามแสนนะครับกับเงินประมาณ สองหมื่น ซึ่ง ข้อดีคือเฮ้ยถึงเวลาเราได้ตังค์เนี่ยอาจจะสิบปีสิบห้าปีหรือยี่สิบปีครับแล้วแต่คุณจะทำสัญญา ตอนไหนนะครับก็ไปดูกันแล้วกันนะครับว่าคุณชอบแบบไหนถ้าเกิดคุณชอบแบบสั้นก็สิบปีนะจ๊ะคุณชอบแบบยาวก็ ยี่สิบปีนะครับหรือยี่สิบห้าปีก็แล้วแต่คุณชอบก็ได้ และที่สำคัญนะครับดูให้ดีนะครับว่าระยะเวลาฝากกับระยะเวลาการถอนเนี่ยเท่ากันหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูในกระทู้พันทิปนะครับประกันแบบออมทรัพย์จะมีปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับก็คือว่า ระยะเวลาการฝากกับระยะเวลาการได้เงินไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นก็มีกระทู้หนึ่งที่พี่ไปอ่านมาว่าเฮ้ยทำสัญญานะครับตัวแทนว่าออมสิบปีเมื่อสิบปีนะครับเขาจะไปเอาตังค์นะครับสรุปนะครับว่าสัญญาตัวนั้นน่ะฝากสิบปีแต่ได้เงินคืนปีที่สิบห้านะครับเขาก็โวยเลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องรออีกห้าปีนะครับดังนั้นเนี่ยต้องอ่านสัญญาดีๆนะครับว่าเฮ้ยถามตัวแทนนะครับก่อนทำว่าผมฝากกี่ปีปีไหนผมจะได้เงินนะครับเพราะบางคนเนี่ยดูดูเฉพาะนะครับจำนวนปีที่ ออมนะครับแต่ถามว่ามีแบบสิบปีได้เงินหรือเปล่าสิบปีฝากสิบปีได้เงินสิบปีมีไหมมีหรือฝากสิบห้าปีได้เงินสิบห้าปีมีไหมมีฝากยี่สิบปีได้เงินคืนปีที่ยี่สิบมีไหมก็มีนะจ๊ะดังนั้นต้องดูให้ดีๆนะครับต้องถามตัวแทนให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าตัวแทนมาเสนอแล้วให้เราเอาอย่างเดียวนะครับเพราะงั้นก็อาจจะเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้นะครับแล้วก็ไปลงในกระทู้พันทิปนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนทำประกันต้องเข้าใจให้ดีด้วยรวมถึงประกันนะครับแบบออมทรัพย์ก็จะมีสองแบบด้วยกันนะจ๊ะคือ ลดหย่อนภาษีได้กับลดหย่อนภาษีไม่ได้ ก็มีหลายคนถามพี่อั้นนะครับพี่อั้นมันต่างกันยังไงลดหย่อนได้ นะครับกับไม่ได้คปภ.บอกไว้นะครับว่า เมื่อ ผลตอบแทนนะครับจากการฝากนะครับมีจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งมีให้ผลตอบแทนนะครับมากกว่าที่คปภ.กำหนดนะครับให้เป็นประกันแบบลดหย่อนภาษีไม่ได้สาเหตุเพราะอะไรครับมันเป็นให้ผลตอบแทนมากดังนั้นเนี่ยมันถือเป็นการลงทุนมันไม่ใช่การออม แต่ถ้าเกิดไม่เกินที่กปภ.กำหนดนะครับถือว่าเป็นการ ทำประกันนะครับเป็นการ ออมนะครับเป็นประกันอ้าวหลายคนก็บอกว่าอ้าวพี่อันถ้าอย่างนี้ผมก็ซื้อแบบประกันแบบ ไม่ลดหย่อนภาษีสิผมได้ผลตอบแทนสูง ไม่ใช่นะครับถ้าเกิดมีใครมาถามพี่อันอย่างนี้นะครับพี่อันซื้อแบบไหนดีแบบลดไม่ได้กับลดได้พี่อันก็ถามว่าคุณเสียภาษีหรือเปล่าถ้าคุณไม่ได้เสียภาษีนะครับคุณ ซื้อประกันแบบ ลดหย่อนภาษีไม่ได้นะครับอันนี้คือผลตอบแทนได้มากกว่าแต่ถ้าคุณเริ่มเสียภาษีแล้วนะครับ ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงเคยคำนวณมาแล้วว่าเฮ้ย เราลดหย่อนได้นะเพราะอะไรครับถ้าเกิดคุณเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดง่ายๆคุณทำประกัน หนึ่งแสน บาทคุณได้ลดหย่อนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าพัน บาทนะครับเท่ากับว่าปีนั้นคุณจ่าย เก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะ เห็นไหมครับ เก้าหมื่นห้าพัน เมื่อคำนวณแล้วนะครับที่ภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนมันเท่ากับแบบไม่ลดหย่อนและถ้าเกิดคุณเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งแสน ฝาก หนึ่งแสน คุณจ่ายเท่าไหร่ครับ เท่ากับว่าคุณเอาไปลดหย่อนได้ หนึ่งหมื่น ก็เท่ากับคุณจ่ายประกัน เก้าหมื่น เห็นไหมครับคราวนี้พอคุณจ่ายภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยผลตอบแทนมันได้มากกว่าแบบไอ้ไม่ลดหย่อนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยถามพี่อันอย่างเงี้ยพี่ก็บอกเฮ้ยดูดีๆนะ ว่าถ้าเกิดคุณไม่เสียภาษีเลยอ่ะ เอาแบบไม่ลดหย่อนดีกว่าแต่ถ้าคุณเสียภาษียังไงก็ต้องแบบเอาแบบลดหย่อนภาษี และก็คิดให้ด้วยนะครับว่าในอนาคตคุณมีโอกาสเสียภาษีหรือเปล่าเพราะมีบางเคสนะครับก็มาถามพี่อันพี่อันเนี่ยซื้อประกันแล้วลดหย่อนไม่ได้อ๋อพี่อันก็ดูว่าอ้าวคุณซื้อแบบไม่ลดหย่อนเนี่ยทำไมซื้ออย่างนี้ล่ะอ๋อตอนที่ ซื้อก็บอกว่าตัวตัวแทนว่าเฮ้ยมันได้ผลตอบแทนดีแล้วก็ตอนนั้นไม่ได้เสียภาษีก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากเห็นไหมครับว่าตอนที่ซื้อ นะครับไม่ได้ ไม่ได้จ่ายภาษีไงแต่อนาคตเฮ้ยรายได้ถึงเกณฑ์ต้อง ต้องจ่ายภาษีคราวนี้เห็นไหมครับว่าเฮ้ย มันก็นะ เอาไปลดหย่อนไม่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องคิดเผื่ออนาคตด้วยนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นสาระดีๆนะครับของคลิปคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครสนใจทำพวกพรบหรือประกันรถก็ติดต่อมาได้นะครับเพราะเพียงก็ขายอยู่นะครับโอเคครับขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับและจำไว้นะครับว่าก่อนทำประกันนะครับต้องมีความเข้าใจนะครับในการทำประกันนะครับโอเคครับเพียงก็จบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า